ใครที่ไม่ชอบความดราม่านะคะ ผ่านคลิปนี้ไปได้เลย คลิปนี้ไม่เหมาะกับคนที่ไม่เสพดราม่า สวัสดีค่ะทุกคนเป้นะคะ จริงๆแล้วคลิปนี้มันจะไม่ได้ดราม่าอะไรมากมายหรอก แต่รู้ว่ามันต้องมีดราม่าแน่ๆ แต่คลิปนี้จะต้องน้ำตาแตกแน่ๆ หมายถึงตัวเป้เองนะ เพราะว่าเป้จะพูดถึงอาม่า แล้วก็อาม่าเป้เพิ่งเสียไปเมื่อวานนะคะ จริงๆแล้วที่เห็นว่าเข้มแข็งได้ขนาดนี้อ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป้ไม่ได้เสียใจที่อาม่าเป้เสียนะคะอาม่านี่เป็นเหมือนแม่ไปเลย แต่ว่าเป้มีบทเรียนตั้งแต่ตอนอากงเสียและตั้งแต่ปี 62 ก็คือ 5 ปีที่แล้วหัวอาม่านั่นแหละ <laughs> เอาพูดถึงตอนอากงเสียก่อนละกัน ตอนอากงเสียอากงเขาแบบว่าเป็นเหตุฉุกเฉินมาก ก็คือเหมือนเป็นโรคหัวใจ แล้วมันก็มีเส้นเลือดอุดตันนะเขาก็เลยแบบ cardiac arrest ก็เลยแบบตายด้วยโรคหัวใจแบบเฉียบพลันนะคะ ตอนนั้นอะยอมรับเลยว่าทำใจไม่ได้จริงๆ เพราะว่าอากงกับอาม่าเปรียบเหมือนเป็นพ่อกับแม่เป้เลย คือเลี้ยงเป้มาเอง พ่อกับแม่ไม่ได้แบบเป็นคนเลี้ยงอะไรเงี้ย พูดตรงๆว่าเป็นอากงกับอาม่าเลยนะคะ พออากงเสียคือรักที่สุดในชีวิตเลย ไม่มีใครให้ท้ายมากเท่าอากงแล้ว คือรักมาก เหมือนแบบฟ้าถล่มแบบนึกทุกคืนว่าแบบเฮ้ยนี่เราฝันอยู่ใช่ป่ะไหนลองหลับแล้วตื่นดิหลับแล้วตื่นมันจะยังเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยเอาอีกแล้วจะร้องไห้บอกแล้วว่าคลิปนี้มันดราม่านะทุกคนหมายถึงตัวเองก็คือว่าตื่นขึ้นมาทุกวันไม่มีกงอีกแล้วกงก็จากไปแล้วนะคะขึ้นสวรรค์ไปแล้วแล้วก็เหลือแต่อาม่าไว้นะคะ ซึ่งอาม่าตอนนั้นอะร่างกายอะแข็งแรงมาก แต่ก็อายุเยอะนะอากงนี่เสีย84อาม่าเสีย96ก็คือเพิ่งเสียเมื่อวานเรียกว่าเป็นสาวเกือบร้อยอ่ะก็เรียกว่าใช้ร่างกายมาคุ้มเลยแต่ของอาม่าเนี่ยเป้ทำใจได้พอสมควรนะคะเพราะว่าแกป่วยมาก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้าแกอยู่อ่ะแกจะไม่สบายเท่ากับแกไปมันจะ hurt ในแง่ที่เหมือนแบบเรารู้ว่าคนนี้รักเรามากอ๋อไม่เป็นไรลูก <laughs> เราอยู่ห่วงเราจะ hurt ในแง่ที่แบบเหมือนเราบอกเลิกคนที่เรารักมากๆอ่ะเราต้องปล่อยมือเขาไปจริงๆเพราะว่าถ้าเขาไปเขาจะสบายกว่าเขาอยู่อ่ะเขาไม่สบายเท่ากับเขาไปสำหรับคนที่แบบว่าอาม่าเป็นอะไรเสียนะคะก็คือก่อนหน้านี้2อาทิตย์อาม่าติด RSV RSV มันเป็นโรคเกี่ยวกับไวรัสที่ติดแล้วทำให้เกิดอาการทางปอดก็คือแบบทำให้เหนื่อยขึ้นได้นะคะระบาดมากเลยในหน้าแบบหน้าฝนอันตรายมากสำหรับคนที่ภูมิต่ำก็คือคนสูงอายุกับเด็กน้อยนะคะเพราะว่าถ้าลงปอดแล้วอ่ะมันต้องรักษาตามอาการมันจะไม่มียารักษาแต่ไม่ได้เสียเพราะ RSV นะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอาม่า admit ด้วย RSV ที่โรงพยาบาลรามา admit ไป admit มาก็มีปัญหาอย่างอื่นก็คือแบบสูงอายุแล้วเนาะมี fast AF ก็คือแบบหัวใจเต้นผิดจังหวะเร็วเลยก็ต้องให้ยาควบคุมไป แล้วก็มีไตวายเฉียบพลันอีก คือค่าไตพุ่งสูงอีก คลิปที่แล้วจำได้ปะคือเป้ลงไปแล้วเป็นคลิป vlog ที่อยู่กับอาม่า3วัน อันนั้นอ่ะเป็น vlog ที่อาม่าน่าจะมีชีวิตให้เราเห็น vlog สุดท้ายก็คือคลิปที่ลงไปแล้ว vlog อยู่กับอาม่านะคะ อันนั้นอ่ะแกเพิ่งหายจากไตวายเฉียบพลันแล้วก็ได้กลับบ้านมา5วัน แล้วก็กลับมาโรงพยาบาลนี่แหละอ่ะมีไตวายเฉียบพลันแล้วใช่ไหมกลับมาโรงพยาบาลครั้งนี้ก็ค่าไตก็สูงอีกแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องล้างไตแต่ประเด็นสำคัญเลยคืออาม่ามีการติดเชื้อในช่องท้อง เรื่องเหนื่อยเรื่องหัวใจเรื่องไตก็ส่งเสริมกันแล้วก็มีติดเชื้อในช่องท้องนี่แหละอาม่าเขาเป็น cecal volvulus ก็คือลำไส้บิด บิดทำให้อุจจาระมันอุดตันไม่สามารถออกมาได้ไม่ว่าเราจะสวนหรือว่าให้ยาระบายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพออุจจาระมันขังอยู่ในเนี้ยไม่รู้ว่าลำไส้มันมีไปทะลุตรงไหนหรือเปล่ามันแบบแตกออกในช่องท้องพูดง่ายๆว่าเหมือนอุจจาระมันรั่วแล้วมันก็แตกอยู่ในช่องท้องมันก็ทำให้มาติดเชื้อในช่องท้องได้นะคะก็เลยทำให้ติดเชื้อทั้งร่างกายแล้วก็จากไปนี่แหละคือเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงว่าเป้มาเล่าเลยในวันอีกวันที่อาม่าจากไปก็คืออาม่าเพิ่งจากไปเมื่อวานใช่ไหมคือเล่าไปร้องไห้ไปอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันเป็นปกติเราก็คิดถึงเขาเนาะตอนอากงอ่ะคือเหมือนจะเป็นซึมเศร้าเลยแต่ว่าตอนอาม่าตอนเนี้ยคือดีมากแล้วคิดว่าถ้าพูดถึงอาม่าอีกในอนาคตอ่ะอีกหลายปีก็คงยังบ่อน้ำตาตื้นอยู่ดีเพราะว่าเป็นคนที่เรารักมากแล้วก็เซนซิทีฟมากก็เลยตัดสินใจว่าเราพูดตอนนี้แหละในตอนที่เรายังมีเวลานะคะ ก็เล่าเหตุการณ์นิดนึงละกันวันที่อาม่าเสียคือคืนก่อนหน้านั้นอ่ะเป้ไม่ได้ไปเยี่ยมเป้ไปเยี่ยม2วันก่อนหน้านั้นเพราะว่าเป้ติดเวรทำงานที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็สัญญาว่ามาเดี๋ยววันอาทิตย์เป้จะมาเยี่ยมนะก็คือเมื่อวานวันเสาร์ตอนเย็นก็ลุงก็ไปเยี่ยมปกติลุงก็คือลูกชายอาม่าคนที่3นะคะก็คือเป็นคนที่ดูแลอาม่าหลักๆคือดูแลดีมากแล้วก็ไม่เคยทำให้อาม่าเหงาเลยไปเยี่ยมอาม่าตลอดส่งวิดีโอมาว่าอาม่าอวยพรหลานสาวคือป๊อปปี้อ่ะเป็นแบบหลานคนสุดท้องของรุ่น generation ของเป้แบบยาวมากก็คือไม่มีเหนื่อยตอนนั้นใส่แค่ออกซิเจนหนวดกุ้งเองแต่ว่าคืนนั้นอ่ะโรงพยาบาลก็โทรหาลุงแบบไม่หยุดเลยมีตอนแบบ5
ถามหาตัวเจ้ดิ
ทุ่ม 4 ทุ่มที่บอกว่าเหนื่อยมากขอแบบใส่ท่อช่วยหายใจได้ไหมแต่ว่าบ้านเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเราจะไม่ปั๊มหัวใจไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ ไม่ทำอะไรให้อาม่าเจ็บอ่ะไม่ผ่าตัดช่องท้องหมอก็โอเคเข้าใจงั้นถ้าไม่ใส่ท่อช่วยหายใจอ่ะขอฉีดมอร์ฟีนได้ไหมตอนแรกลุงเป้ก็ยังไม่ค่อย accept เท่าไหร่ก็เลยแบบยังหมอเขาก็หายไปจนถึงตี 2โทรมาอีกบอกว่าขอฉีดนิดนึงขอฉีดมอร์ฟีน2มิลลิกรัมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยให้แกแบบหายเหนื่อยแล้วก็ช่วยให้สุขสบายคือคำว่าสุขสบายอ่ะลุงก็คือไม่ get แล้วก็เข้าใจคุณหมอนะว่าไม่ได้มีเวลาอธิบายอะไรมากขนาดนั้นในช่วงยามวิกาลลุงเป้ก็ขอไปเยี่ยมเลยตอนนั้นอะตอนตี 2แต่ว่าหมอก็บอกว่ามันไม่ได้มันเป็นยามวิกาลอะไรเงี้ยค่อยมาตอนเช้าเอาจริงๆจากคำพูด บริบทต่างๆที่ลุงเล่าให้ฟังเป้ก็คิดว่าอาม่าน่าจะเหนื่อยพอสมควรเลยแหละแต่ก็น่าจะยังพอถึงเช้าได้อยู่อะไรอย่างนี้แกก็โทรมาเล่าตอนประมาณแบบ6 โมงกว่านะเป้ก็อธิบายไปในแง่ที่เป้เข้าใจสำหรับผู้ป่วยแบบ palliative care ก็คือผู้ป่วยแบบระยะสุดท้ายที่เราต้องดูแลรักษาแบบประคับประคองอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้ป่วยแบบอาม่าแหละที่เราจะต้องดูแลให้เขาไปสบายที่สุดโดยไม่ต้องเจ็บการฉีดมอร์ฟีนก็ทำให้ side effect มันคือกดการหายใจเนาะมันก็ทำให้อาม่าหายเหนื่อยปกติเราจะแบบนึกว่ามอร์ฟีนจะต้องแก้ปวดเท่านั้นแต่ว่า side effect ก็คือช่วยทำกดการหายใจให้แบบช้าลงจากคนที่แบบเหนื่อยมากอาจจะแบบหายใจช้าลงช้าลงไม่เหนื่อยแต่ว่าพอสัก 6:50 ลุงก็โทรมาบอกว่าโรงพยาบาลถามว่าญาติอยู่ไหนให้มาโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยคือปกติอะอาม่าอยู่สามัญก็จะได้เข้าเยี่ยมเร็วที่สุดคือ 11 โมงตามรอบเป้ก็โอเคตื่นแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเลยแต่ว่าก็ไม่ทันอาม่าก็เสียชีวิตไปก่อนไม่มีใครไปถึงทันเลยตอน 7:38 นะคะไปซื้อหวยได้ ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ลูกหลานไม่ได้ต้องเห็นอาม่าเหนื่อยนะคะไปถึงสภาพก็คือแบบอาม่านอนนอนน่ารักเลยอะนอนเหมือนปกติเลยไม่ใส่ฟันปลอมด้วยก็คือน่ารักเลยตัวก็ยังอุ่นอยู่นิดหน่อยแต่ก็คืออาม่าไปแล้วนะคะซึ่งไอ้ที่เป้คิดไว้ว่า เราทำใจมานานแล้วว่าวันหนึ่งอาม่าจะต้องไปแบบนี้แหละแล้วก็ไม่เจ็บไม่ได้ต้องผ่าตัดไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นจริงๆมันมีอยู่สองความรู้สึกเลยก็คือแบบเราจะไม่มีเขาแล้วในชีวิตยังอยากจะขอโอกาสดูแลอีกแต่มันก็ไม่ได้อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือมันจบแล้วสำหรับคืนที่ยาวนานของอาม่าเขาคงเหนื่อยมากก็จบแล้วคือคิดแล้วมันก็บีบหัวใจเหมือนแบบก็อย่างที่บอกแหละเรารักมากแต่เราต้องปล่อยเขาไปก่อนหน้านี้อาม่าจะบ่นตลอดเลยไม่รู้อาม่าบ้านไหนเป็นบ้างไหมว่าอยากตายอยากตายอยากตายและยิ่งคำว่าป่วยอ่ะเป้ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างอะยกตัวอย่างอย่างคลิปที่แล้วใช่ไหมคลิป vlog 3 วันกับอาม่าปลุกอาม่าตอน 8 โมงเช้าอาม่านึกว่าเที่ยงละปลุก
ถามว่าตอนนี้กี่โมงเป้บอก5 โมงแล้วม่าบอกว่าอะไร5 โมงวันใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ตี 5นะม่าตอนนี้5 โมงเย็น
ปลุกตอนเที่ยงนึกว่า5 โมงเย็นแล้วพอปลุกตอน5 โมงเย็นนึกว่าตี 5ของอีกวันหนึ่งคือแบบชีวิตไม่ได้มีเพื่อวันนี้แล้วอะชีวิตแบบเหมือนอยากไปอีกวันอีกวันอีกวันให้มันจบๆไปเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาคงจะต้องไปพักผ่อนแล้วในฐานะที่เป็นหลานที่ดีก็ควรไม่รั้งเขาไว้แล้วก็อยากให้เขาเจ็บปกติแล้วอะเวลาเป้ทำงานในโรงพยาบาลตอนที่ทำงานผู้ป่วยในอะจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากแล้วไปยืนร้องไห้อยู่ในห้องเขาเพราะว่าตอนนั้นเป้เสียอากงไปแล้วแล้วเป้ก็รู้สึกไม่โอเคกับการสูญเสียเลยคือการที่จะบอกให้เขาแบบปล่อยผู้ป่วยไปเหอะผู้ป่วยเขาแบบไปอ่ะเขาคือสบายกว่าจะเข้าใจคำนี้ได้อ่ะมันต้องเจอกับตัวเองจริงๆตอนแรกก็คือที่คนเขาปลอบตอนที่เสียอากงไปอ่ะแล้วตอมใจหนักมากคือแบบโกรธอ่ะไปเท่ากับสบายคืออะไรไปเขาไม่สบายเขาสบายตรงไหนอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะกว่าจะได้รู้ด้วยตัวเองว่าเออใช่ถ้าอากงไปแล้วอากง น่าจะสบายกว่าอากงอยู่จริงๆก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยคนที่ไม่สบายคือคนอยู่ จริงๆเป้ก็บอกจัมโบ้ไว้ตลอดนะว่าตอนนี้เป้ไม่เหลือใครแล้วถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกับเป้อะฝากลูกๆด้วย แล้วก็อากงกับอาม่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้เขารอเป้ครบแล้วทั้งสองคนแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเอ้ยไม่ได้จะขอตออะไรนะเข้มแข็งมากแล้วคืออากงเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่เด็กคือเป้ก็มีวีรกรรมเหมือนกันที่แบบไม่ค่อยอยากมีชีวิตอยู่อากงก็เคยบอกเอาไว้ตั้งแต่เด็กนั่นแหละขอเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่อากงยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ว่าทำอะไรก็ได้นะแต่ว่าอย่าฆ่าตัวตายคือเป้จะเป็นคนยังไงก็ได้แต่ว่าอย่าขอตอถือว่าอากงขอแล้วตอนนั้นอากงแบบร้องไห้หนักมากเลยในวีรกรรมที่เป้แบบสร้างก็รับปากอากงมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเสียเขาไปเราต้องเข้มแข็งขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ดูความสำเร็จแต่ถ้าเราทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเรารู้เลยว่าเขาจะต้องภูมิใจเขาต้องภูมิใจแน่ๆ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คืออยู่นะคะแล้วก็วันนึงแหละเป้จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ก็คือในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะอยากจะขอบคุณโรงพยาบาลรามามากๆที่หมอแล้วก็พยาบาลทุกวิชาชีพเลยนะคะดูแลอาม่าอย่างดีไม่มีข้อกังขาอะไรเลยเป็นโรงพยาบาลที่เป้เข้าออกตั้งแต่เล็กเลยเพราะว่าอากงอาม่าดูอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นะคะถ้าเลือกได้ก็อยากจะไปอยู่รามานะแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่รามา <laughs> ก็หมอพยาบาลมีประสิทธิภาพมากเลยก็ ขอบคุณแทนครอบครัวด้วยนะคะที่ดูแลอาม่าอย่างดีมากๆทั้งกงทั้งม่าเลยแล้วก็อยากจะพูดถึงเปลี่ยนมูดบ้างวีรกรรมของอากงกับอาม่าเลยก็คือสองคนเนี้ยเขาไปสะดุดเส้นอะไรกันไม่รู้เขาแบบเตรียมตัวตายกันไวมากหรือว่าคนโบราณเขาจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้หลานม่าก็เป็นเห็นปะอยากจะไปแบบซื้อสุสานเอาไว้ก่อนก่อนที่ตัวเองจะตายคือแบบเอ้าคือยังไม่ตายแต่ซื้อไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านเป้ไม่ได้มีตังค์นะทุกคนก็ไม่ได้ซื้อสุสานแบบ ฝังอะถ้าแบบฝังมันแพงมากเลยนะที่แบบส่วนใหญ่เขาจะอยู่ฉะเชิงเทรา <laughs> ฉะเชิงเทรากับชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยเขาไปซื้อสุสานที่เอาไว้ใส่กระดูกอะข้างกำแพงที่ติดกำแพงเอาซึ่งบอกว่าอะไรนะช่องละ 4,000 มั้งเมื่อกี่20 ปีกี่สิบปีที่แล้วไม่รู้ที่วัดสุวรรณอ่ะเขาก็ไปซื้ออยู่ด้วยกันตอนอากงก็ตามความตั้งใจนั่นแหละพ่อของพ่ออากงญาติเลยเนี่ยอยู่ที่นั่นหมดแต่ทีนี้อาม่าอยากจะแบบเหมือนดูแลอากงนานอะก็เลยแบบตีกันเยอะก็เลยแบบสั่งเสียไว้ว่าถ้าอัวตายอ่ะอัวจะไม่อยู่ข้างมันแล้ว <laughs> จะไม่อยู่กับอากงแล้วแต่ว่าเป้ก็ได้ทำการยืนยันนะคะเถียงไปแล้วว่าเอ้าแล้วลูกหลานไปว่ายังไงเนี่ยมันลำบากมันต้องแยกหลายที่ก็คือต้องอยู่ด้วยกันแหละจริงๆแล้วก็คือความจริงบังคับนะคะอยู่ด้วยกันสุดท้ายเกิดมาคู่กันก็ต้องอยู่ด้วยกันจ๋ามาจ๋าอะซื้อสุสานเผื่อตัวเองแล้วหนึ่งวีรกรรมที่สองก็คือเตรียมชุดเอาไว้เรียบร้อยคือมาชี้ให้ดูตลอดเลยนะว่าแบบจะใส่ชุดเนี้ยเนี่ยเตรียมเอาไว้ในตู้ไม้ชั้นล่างสุดก็คือแบบเป็นชุดสีขาวสวยเลยแล้วก็กางเกงสีขาวแล้วคนจีนเขาถือว่าถ้าสมมติว่าเป็นชุดมีกระเป๋าอ่ะคนตายใส่ไปแล้วจะเอาเงินเข้าไปในกระเป๋า ลูกหลานเนี่ยไม่เหลืออาม่าก็เลยเลือกชุดที่ไม่มีกระเป๋าด้วยคือมีครบเลยชุดกางเกงในชุดชั้นในถุงเท้ารองเท้าสีขาวครบคือเรียกว่าแต่งตัวออกมาใส่เข้าไปในโรงสวยมากทำไมปกติอาม่าไม่สวยแบบนั้นก็ไม่รู้ <laughs> คือจริงๆอะรู้ว่าเขาอะไม่ได้อยากสวยก่อนลงโลงแต่ก็จะพูดแซวเล่นว่าเขาอยากสวยก่อนลงโลงแต่จริงๆอะก็คือเป็นคนที่เป็นห่วงลูกหลานว่าถ้าอยู่ในเวลาคับขันแบบอาม่าตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะต้องลำบากหาชุดดู คือแกคิดขนาดนี้เลยเป็นคนที่เอาจริงๆนะอาม่านะรีวิวเลยนะเป็นคนที่ใจร้าย <laughs> เขาไม่ได้ใจกว้างกับทุกคนแต่ว่าถ้ากับหลานกับลูกคือรักมากแล้วก็เหมือนในเรื่องหลานม่าอีกเขาจะรักเป็นลำดับขั้นรักลูกคนโตสุดรักหลานคนโตสุดเมื่อก่อนเขาจะพูดแบบนี้ตลอดเลยมีมาช่วงหลังนี่แหละที่เขาไม่ได้จัดลำดับขั้นอะไรแล้วนะทุกคนแต่ก็เรื่องหลานม่านี่ทำให้ตีแผ่สังคมชีวิตคนจีนได้แบบตรงๆเลยนะแล้วก็เรื่องที่แบบว่าต้องกินปลาทอดเฉพาะร้านนั้นเท่านั้นน่ะที่อาม่าในหลานม่าเป็นอาม่าไปก็เป็นคือแบบถ้าเราไปซื้อร้านอื่นมาเขารู้อย่าไปคิดว่าเขาไม่รู้เขากินมานานแล้วแล้วมันเป็นของโปรดเขาเขารู้จริงๆก็วีรกรรมเยอะเลยแหละมีนี่อีกคือเป็นคนธรรมะธรรมโมมากเวลาอากงกับอาม่าไปทำบุญน่ะก็คืออากงจะยืนรอหน้าวัดส่วนอาม่าก็จะเข้าไปทำบุญก็เชื่อว่าอาม่าเสียไปแล้วนะคะอาม่าขึ้นสวรรค์แน่นอนคือไม่เป็นห่วงเลยว่าแบบจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรืออะไรอาม่าทำบุญเยอะมากทำบุญกับคนก็ค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าจะพูดจาแบบใจร้ายบ้างอะไรบ้างว่าคนนู้นคนนี้บ้างก็ตามสไตล์ของคนแก่เนาะว่าไปเรื่อย <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะลูกหลานก็รู้ว่าอาม่าเป็นคนที่เป็นผ้าขาวเป็นกระต่ายตัวน้อยเป็นกระต่ายตัวสีขาวแบบบริสุทธิ์ที่มีแต่ความรักให้ลูกหลานนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิป recap ความทรงจำในวันที่เสียอาม่าไป ซึ่งไปพูดมายาวมากขนาดนี้ก็เดี๋ยวไปทำอีกคลิปนึงแล้วกันนะคะเป็น vlog ไปงานศพ <laughs> คือจะบอกว่าหาดูใน YouTube อะไม่ค่อยมีคนทำ vlog ไปงานศพเลยนะแต่เป้อะอยากจะทำเพื่อที่คราวที่แล้วที่อากงเสียเป้อยากจะแก้ไขเป้ไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าทำตัวโทรมเหมือนคนแบบจะตายคือแบบญาติก็เป็นห่วงทั้งๆที่ครอบครัวเป้ก็ต้องเสียใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็มีอากงคนเดียวกันแต่เป้เหมือนจะถูกเป็นห่วงเยอะสุดเพราะว่าอากงเขาเลี้ยงมาเป็นลูกแล้วเราก็เสียใจแบบเสียใจมากที่สุดในชีวิตเกิดมาไม่เคยเสียใจเลยไงไม่เคยเจอกับความสูญเสียเลยตรอมใจบอกตรงๆของอากงคือแบบเหมือนฟ้าถล่มจริงๆแล้วเราผ่านมาได้แล้วรู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ตอนนี้เราเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น เข้มแข็งลูกอย่าเห่าเข้าใจไหม เสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปอากงเอาไว้นะคะ ไม่ได้อัดคลิปงานวันสุดท้ายของอากงเลย ของอาม่าเป้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปอีกอันนึงละกัน คือแม่งดูก็ได้นะอาจจะมีแต่แบบร้องไห้อะไรเงี้ยเสียใจ แต่ก็ยินดีกับการจากไปครั้งนี้ของอาม่า เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ในวันนี้เลยละกันที่กำลังจะไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ตอนแรกจะพาน้องหมาไปด้วย แต่ว่ามันเห่าเห็นไหมมันไปไม่ได้นะ อยากพาไปลาอาม่าเหมือนกันสำหรับคนที่ยังมีอาม่าอากงยังมีพ่อมีแม่ของตัวเองอยู่นะคะ ถ้ายังพอมีเวลาก็ดูแลท่านนะคะ อย่าให้เขาได้จากไปแล้วต้องมารู้สึกว่ารู้งี้ได้ดูแลมากกว่านี้จะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้เป้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ กงดูในกล้องเลย
แมว
ชูสองนิ้วหน่อย
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับศูนย์ติดตามสถานการณ์
หล่อปะ
รักษาความสงบแห่งชาติขอแจ้งข่าวสาร
ไม่รู้
หล่อที่สุดเลย
และความคืบหน้าเบื้องต้นสำหรับเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ดังนี้ครับ
แมวแมวแมว
กง
อะไร
คนนั้นใคร
เป็นที่น่ายินดีว่าองค์การท่องเที่ยวโลกได้ออกมาแสดงความ
ไม่รู้
คนนี้ใคร
ชื่นชมรัฐบาลและภาคประชาชนของไทย
ไม่รู้อ่ะ
ใคร
ที่สามารถจัดการต่อปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
ไม่รู้อ่ะ
อาม่าป่ะ
มีประสิทธิภาพ
กงมารับม่าไปแล้ว ดูแลม่าดีๆนะ อย่ากวนอาม่าเยอะ สุดท้ายเป้ก็อยากจะขอร้องเพลงส่งกงกับม่านะ เป็นเพลงที่เราร้องกันประจำเลย ลูกหลานแต้จิ๋วก็ถ้าร้องได้ก็ร้องกับเป้ได้นะคะ เป็นเพลงกล่อมเด็กนั่นเอง อ่องอ่องเออ่องกิงกอง กิงกองจอเหล่าเตีย อาบุงอาบูไหลตาเฮีย
หมาหายไปตัวหนึ่งรู้ป่ะ
ตาเฮียตาผูผู
หมาหายไปตัวหนึ่ง
ชีตื้อตัวกล้วยกู ตัวกูแซแบเกีย
โอ้
แบเกียแซจิงจู
หายไปไหนอ่ะ
จิงจูเตี่ยไหลเต่า เฮาเก่านอแปะเก่า เจ็กแปะปุงอาบุง เจ็กแปะปุงอาบู ชุงไก่กุงอาหมาปูเบ้ รักกงกับม่าที่สุดในดวงใจเลยนะคะ